เพิ่นออกดอกแล้วได้บัดนี้ อันเจ้าตอนมานะพ่อใหญ่เนี่ย ออกดอกแล้วหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อ
มะม่วงครับ ไอ้ตัวนี้นั่น เป็นมะม่วงที่ว่า เป็นมะม่วงที่ว่าศึกษาครับ เป็นการศึกษามะม่วงต้นนี้เป็นการศึกษาเนี่ยครับ เป็นมะม่วงเขียวเสวยครับ เห็นอะไรคือว่าศึกษา กิ่งนี่ครับ กิ่งน้อยๆกิ่งนี่ บ่ได้เอาต้นตอไปทาบเด้อครับเด้อ แค่ว่าขุดเอารากลอย ขุดเอารากลอยจากต้นใหญ่มาทาบร่องเบิง เพื่อเป็นการศึกษาหาถ้ำครั้งแรกครับ ได้ยินเพิ่นว่าว่าเอารากทาบก็ได้รากทาบก็ได้ ก็เลยขุดเอารากลอยมาทาบ พอทาบแล้วมันก็ มีราก งอกออกมา แล้วที่นี่ก็เลยเอามา เอาต้นตอในต้นตอต้นที่เพาะไว้ก็เลยมาเสริมพอมาเสริมปุ๊บ มันก็ได้กินอาหารอาหารเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา ก็เลย ขึ้นมาที่นี่มาแท่งซ่อดอกแล้วครับ ต้นน้อยๆแค่นี้แหละก็เลยมาแซง โอ้ นี่คือการเกษตรครับ วิธีการเกษตร กิ่งน้อยๆเนี่ยกิ่งเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับมือเนี่ยครับนิ้วซี่กับสิบ่ซ้ำนิ้วซี่ซ้ำนิ้วก้อยครับ ก็เลยไปขุดเอารากขุดเอารากจากต้นใหญ่น่ะมาทาบ เพื่อเป็นการศึกษาครับ มันก็เลย เกิด รากงอกออกมา ก็เลยตัดมาพอตัดมาปุ๊บ แล้วก็เลยเอา ที่ว่าเพาะไว้จากต้นตอเพาะเม็ดนะครับ มามาเสริมรากครับ มาเสริมรากพอเสริมปุ๊บอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา ก็เลยมา แท่งซ่อดอกครับเนี่ย บัดนี้มื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยสิได้เอา เนี่ยที่ไปตัดมา ตัดมา ตัดมาก็เลยสิเอา เอายอดมาเสียบต้นตอต้นนี้ครับ มาเสียบต้นตอต้นนี้ นั่นแหละครับ กิ่งนี่แหละครับ กิ่งนี่คือเป็นกิ่งของเขียวใหญ่ครับ กิ่งของเขียวใหญ่ ก็สิเสือนออก เสือนใบออก เฉือนใบออก ไอ้ยอดมันสิแตกนี่ก็เสือนถิ่มซะ ให้มันแตก ให้มันแตกยอดใหม่ครับ ให้มันแตกยอดใหม่ บ่ต้องเอายาวเด้อครับเด้อ นี่ก็อยากยาวเกินอยู่ครับ แต่บ่ยาวดอกฮะ เพื่อเราเสือนนี่ออก เพื่อเราปาดเป็นลูกริม อ่า เสือนเป็นลูกริมแบบนี้แหละครับ เสือนเป็นลูกริมแบบนี้แหละ วันนี้เราก็สิมาผ่า การสิผ่านี่ก็ระวังมีดเด้อครับเด้อ ผ่าลงไปจักสี่เส้น นั่นนะครับ เป็นลูกริม เราก็มาเสียบลงไปครับ นี่ก็ยาวอ่อนเอาแก่ไรเด้อครับ เอาให้พอดี มาเสียบลงไป นะครับ เสียบลงไป เสียบลงไปแล้วก็มัดครับ มัดนี่คือมัดให้แน่นอีหลีนะครับเด้อ พวกที่เพิ่นเก่งแล้วชำนาญแล้ว เพิ่นก็บ่มัดดอกเพิ่นสิใช้เทปพันเอา มัดให้แน่นครับ มัดให้แน่นเด้อครับเด้อ มัดไปปลายนี่ครับ มันอยากทางครับ ต้องมัดไปปลายเนี่ย มัดไปปลายนี่แหละครับ ทีนี้ก็เอาถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกที่ว่าไปซื้อ แล้วเขาใส่ของมาให้จากตลาดนั่นนะครับ ก็มาพันครับ พันกันน้ำ เพราะว่าต้องรดน้ำอยู่ พันจากล่างขึ้นบนครับ พันให้ดีนะครับเด้อ อย่าให้น้ำเข้าได้ คิดว่าข้างล่างดีแล้วก็พันขึ้นมาข้างบน ข้างบนในพันเบาๆดอกครับ พันเบาๆ พันขึ้นมา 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 คือพันขึ้นมาหดบน สาเหตุที่พันขึ้นมาหดบนก็คือพัน กันมันคายความชื้นครับ แล้วก็ไป เก็บไว้ในที่ร่มเด้อครับเด้อ ที่ร่มที่มีแสง ที่มีแสง แต่บ่แม่นแสงแดดครับ แสงสว่างครับ นี่แหละครับ แบบนี้ล่ะ ตัวนี้ก็หมุนๆไว้จักหน่อย พอมันแตกยอดมันสิทังขึ้นมาเอง ไอ้ที่เฮ็ดไว้แล้วก็คือมีอยู่กิ่งหนึ่งนี่ครับ แต่มีกิ่งหนึ่ง แต่มีอยู่กิ่งหนึ่งครับ แตกยอดแล้วครับนี่แหละแตกยอดแล้วครับ แตกยอดแล้ว นี่คือเป็นการเสียบยอดครับ ตัวนี้เป็นเต้นต้นต่อของ สิจำสายพันธุ์บ่ได้แล้วนะครับ ว่าเป็นหมักม่วงหยังแต่ที่ยอดนี่คือจำได้แน่นอนครับ เป็นหมักม่วงหยังอะไรเพิ่นว่าเนี่ย น้ำดอกไม้สีทองครับน้ำดอกไม้สีทอง ตัดเอากิ่งน้อยๆมันมามาเสียบร่องเบิ่งมันก็ ออกแตกอันนั้นให้แล้วครับ มันก็แตก ยอดออกมาแล้ว ก็เลยสิมาเฮ็ดต้นนี้ ต้นนี้ต้นตอก็ เป็นหยังบ่ฮู้แล้วครับโอ้ลืม แต่ยอดที่เอามาเสียบนี่คือเป็นเขียวใหญ่ แล้วให้ย้อนกลับมาเบิ่ง ที่ว่าเอารากร้อยมาทาบกิ่งอ่ะ มันก็ออกแต่มันบ่ออกรากบ่หลายก็เลย เอา ต้นอื่นมาเสริมเอารากอื่นมาเสริม มันก็อุดมสมบูรณ์ หลังจากเสริมรากมาแล้ว มันก็เลย ขึ้นมาแตกซ่อ แต่สูงเท่าไหร่แล้วนี่ สูงอยู่นี่โอ้ยมันสิเป็นมะม่วงแคะแหละครับก็สิลอง เฮ็ดไว้ลองเบิ่ง ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ที่ได้หางานใหม่ๆมาสู่เบิ่ง ขอขอบคุณครับ